โอเคครับน้องๆวันนี้ผมก็จะมาขอมา ทำวิธีขอคืนเงินจาก O Free Software for Physics นะครับ จากแอป ทอ Up to Money Wallet นะครับ มันกินเงินเขาเราไม่รู้ห้าล่วงอาสาอาหยังนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ อย่างแรกเรา คลิกลิ้งก์ใต้นี้เลยได้นะครับ ในใต้ลิงก์ YouTube ผมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะเข้ามา อุ้ย นี่นะครับ มันก็เข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่กดเข้าตัวนี้นะครับ ของ นี่ครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เข้าตัวนี้นะครับ การเรียกเก็บเงินที่คุณไม่รู้จักนี่นะครับ ให้คลิกมาอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาเข้าตัวนี้รายงานเรียกเก็บเงินจากคนอื่นที่ไม่รู้จักก็เข้าไปเลยนะครับ เราต้องดำเนินนะครับดำเนินกดดำเนินนะครับ เราต้องมากดนี่นะครับ นี่นะครับ ผู้บริการใช้การนี่ผู้ให้บริการมือถือนี่ใส่หมายเลขเรานะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ผมก็โดนมาเหมือนกัน นะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่นะครับ นี่ก็ใส่อย่างนี้ไปเลยบวกบวกบวกมันก็จะเปลี่ยนไทยให้นะครับ ผมมีแล้วนะครับ ก็ใส่เบอร์ของคุณไปในเลยนะครับ ครับ นี่ตรงตัว G นะครับ ผมก็ใส่ไปหลายอันแล้วนะครับ นี่ผมจะนี่นะครับ ผมจะง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเอาง่ายๆ ผมจะนี่ออกมานี่ผมเข้ามานี่เลยครับผมขี้เกียจพิมพ์นะครับ ใครได้วิธี ง่ายๆกว่าผมเนี่ย ผมโดนไป20กว่าบาท นี่นะครับ ผมโดนไป20กว่าบาท นี่ผมจะแล้วก็จะไปเลยนะ คัดลอก ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เยอะ นี่วางแล้วก็ ลบตัวนี้ออกนิดนึง แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะครับ ผมลืมดู <laughs> ผมลืมดูว่ะครับน้องๆผมลืมดูว่ะ วันที่เท่าไหร่วะน้องๆเมื่อกี้เนี่ย วันที่31เดือน วันที่31เดือน12
ประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อค้าแม่ค้านะคะ ท่านใดที่มาถึงตลาดแล้วนะคะ
เดือนธันวาวันที่ 21
โซนแฟชั่น B โซนแฟชั่น C นะคะ
เดือนธันวาวันที่ 21ฮะผมงงว่ะน้อง
ช่องบริการผ้าล็อกขายสินค้านะคะว่างช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 4 นะคะว่างนะคะ
นี่แหละ
ติดต่อชำระค่าล็อกสินค้าได้ในเวลานี้
วันที่ 31วันที่31เดือน 12 เวลา
ประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อค้าแม่ค้านะคะ
23 บาทนะครับ ผมก็ใส่จำนวนเงินไปเลยนะครับ
ตอนนี้ ผ้าล็อก
23 บาท
ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6
นี่เลยอธิบาย
สามารถมาติดต่อชำระค่าบริการได้ในเวลานี้ค่ะ
ผมก็จะ
ขอบคุณค่ะ
รับเงินเราไม่รู้สาเหตุนะครับ ก็บอกพิมพ์ไปบอกว่า รับเงินของฉันได้รู้ไหมรับอนุญาต นี่แต่ผมคุณ รับเงินของฉันด้วยไม่ได้รับแต่ผมจะพิมพ์คุณจะพิมพ์ยังไงก็ นี่นะครับผมก็จะกดแล้วก็เพิ่ม แล้วก็ส่งไปนะครับมันจะมีอีเมลส่งมานะครับ ผมส่งไปนี่ผมส่งไปหลายอันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ตอน อีเมลส่งมาผมจะตัดไปตอนอีเมลส่งมานะครับนี่23 บาทเผื่อเรียก ดูสิทธิ์ นี่เลยผมขอไปหลายอันแล้วนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่ได้นี่กำลังรอ นี่นะครับ นี่52ผมโดนไปเกือบ200นี่อีเมลมาแล้วนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับนี่23 บาทเลยแม่ง คุณก็รอนะครับรอนะครับ คุณก็รอไปนะครับนี่ครับผมก็ขอ ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเควันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ